ผมก็เลยจะมาพูดถึงในกระถางธูปเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะใส่ผลไม้อ่าธัญพืชห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวถั่วแดงนะครับข้าวเปลือกข้าวสารอะไรประมาณเนี้ยแป้งข้าวหมากลำไยอบแห้งเนี่ยคือเลือกได้เลยจริงๆแล้วมันมีธัญพืชอยู่เยอะมากแต่คุณสามารถเลือกนะครับคุณสามารถเลือกมาแค่ห้าชนิดเท่านั้นนะครับธัญพืชห้าอย่างเพื่ออะไรเพื่อมันเป็นของที่มันเป็นสิริมงคลนะครับของที่มันเป็นสิริมงคลเพื่อที่เราจะได้ เพิ่มความสำเร็จในความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับความโชคซองแดงหรือซองสีชมพูก็ได้เขาจะใส่เงินหรือเขาเรียกว่าเงินขวัญถุงหรือเงินปากถุงเนี่ยแหละใส่เข้าไปในนั้นโดยปกติแล้วก็จะใส่บางบ้านก็หนึ่งร้อยยี่สิบ <coughs> บางบ้านก็สามร้อยหกสิบนะครับใส่ไว้ ในซองแล้วก็เอาซองนั้นพับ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 แล้วก็ใส่ไว้ในกระถางธูปนั่นเขาเรียกว่าให้อั่งเปากับตี่จู้ศาลตรงนั้นเพื่อให้ท่านดูแลความสำเร็จความมั่งคั่งแล้วก็ให้โชคลาภกลับมาหาเรานะครับนี่คือทริคสำหรับ กระถางธูปของตี่จูเอียะนะครับที่สามารถนำเอาไปใช้ได้สำหรับทุกๆบ้าน แต่ พอถึงปีนี้คุณใส่ไปแล้วนะครับปีนี้คุณใส่ไปแล้วปีหน้าคุณต้องล้างศาลใหม่ แล้วคุณก็ต้องเอาขี้ธูปเนี่ยออกมาล่อนใหม่นะครับออกมาล่อนออกมานู่นนี่นั่นออกมามาเอาเศษขี้ธูปออกนะครับมันก็จะมีซองอยู่ในนั้นอยู่ เราก็เอาซองตัวนี้แหละ เก็บ เข้าไปในเซฟหรือเก็บเข้าไปในที่คุณต้องเก็บไว้เอาไว้เป็นขวัญถุงให้ลูกหลานเขาเรียกว่าเป็นเงินที่ เริ่มต้นกับการทำธุรกิจนะครับเขาเชื่อกันว่าเงินตัวนี้จะทำให้มันพอกพูนเพิ่มพูนมากมายมหาศาลเพราะว่ามันเป็นเงินที่มาจากเทพเจ้านะครับซึ่งเทพเจ้าตัวนี้ท่านกินอิ่ม ถ้าคุณได้กราบไหว้ท่านทุกวันก็คือได้กราบไหว้ทุกๆวันนั่นแหละก็คือมากราบไหว้จุดธูปห้าดอกไหว้อย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าท่านอินอิ่มมากแล้วท่านก็เอาซองตัวเนี้ยส่งกลับมาให้เรานะครับเขาบอกว่าเงินตัวนี้จะต่อเงินต่อเงินเพิ่มพูนไปให้มหาศาลนะครับเงินตัวนี้เราจะไม่นำไปใช้เราจะเก็บไว้ในในที่ที่เราเก็บไว้หรือว่าอนาคตใส่อั่งเปาให้นะครับบางคนก็คิดคิดว่าไอ้เงินแบงค์ยี่สิบเนี่ยทำไมมันมันคืออะไรจริงๆแล้วมันคือเงินขวัญถุงที่มันมาจาก จากในศาลเจ้าแต่ปัจจุบันนี้ผมเป็นคนทำศาลเจ้าเองนะครับเวลาทุกเทศกาลตรุษจีนเนี่ยผมเป็นคนทำศาลเจ้าเองไอ้ซองที่อยู่ในในกระถางธูปเนี่ยผมเก็บคนเดียว นะครับผมเก็บคนเดียวผมไม่ได้ให้ใครผมก็เลยเก็บไว้คนเดียวเลยนะครับเพราะว่าผมต้องรับอั่งเปาจากคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เอาตรงตรงซองตรงนั้นให้ใครแล้วก็เก็บไว้ทุกปีทุกปีทุกปีผมจะเป็นคนเก็บไว้เสมอ นะครับก็ลองดูนะครับมันเป็นมันมันคือสิ่งที่ เอ่อผมบอกแล้วว่าความจริงก็คือความจริงก็คือสิ่งที่คุณต้องทำความเชื่อก็คือมันเป็นพลังหยินที่ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ในในความที่เป็นประเพณีที่มันสืบทอดต่อกันมาเขาบอกหยินหยางมันต้องสมบูรณ์ไปด้วยกัน หยินหยางจะต้องเดินหน้าไปพร้อมกัน เหมือนกับรถนะครับหรือเหมือนกับร่างกายเราถ้าเราทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยวันนี้คุณทำงานหนักเลยคุณตื่นตั้งแต่หกโมงเช้ายัน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคุณยังไม่นอนเลยคุณจะรู้สึกว่าร่างกายภายในคุณเริ่มร้อนแล้ว ร้อนเนี่ยมันจะทำให้ยังไงพอเวลาคุณร่างกายคุณร้อนเนี่ยสิ่งแรกที่คุณเป็นก็คือคุณจะไอตลอดเวลา นะครับคุณจะไอตลอดเวลาคือข้างข้างในเนี่ยมันร้อนแล้วเหมือนกับรถยนต์เวลาวิ่งวิ่งแบบสิบห้าชั่วโมงไม่พักเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่ม เริ่มฮีทแหละเริ่มร้อนละเครื่องยนต์ก็จะเริ่มร้อนแล้วนะครับนั่นคือความหมายว่าทำไมต้องมีการพักผ่อนทำไมต้องมีการนอนทำไมต้องจัดสรีระที่นอนให้มันถูกต้องทำไมห้องนอนถึงต้องเป็นห้องนอนที่เหมาะสมสำหรับตัวเรานะครับนั่นคือความสำคัญของยินหยาง ผมก็เลยบอกว่าในความเป็นจริงในปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนคือ ผมเข้าใจนะบางบ้านก็ ฟังในสิ่งที่เราพูดแต่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นไม่ต้องขัดแย้งกันครับแค่ฟังฟังสิ่งที่ผมพูดถ้าเชื่อก็ลองไปปรับปรุงแก้ไขถ้าไม่เชื่อก็ฟังแล้วผ่านไปนะครับอย่าไปทะเลาะกันเองเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเราไม่สามารถไปบอกให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เราพูดได้แต่ผมสามารถพูดให้คนทุกคนฟังแล้วสามารถนำไปแก้ไขได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งผมไม่ต้องพึ่งอาจารย์นะครับสิ่งที่ทุกคนทำได้ก่อนเลยอันดับแรกคือถ้ามีปัญหาสุขภาพผมบอกแล้วสุขภาพไปดูที่ห้องนอน
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก